3 สิ่งที่คุณต้องมีครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งครับที่ผมชอบศึกษาเรื่องราวของคนที่เขาประสบความสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นในนักธุรกิจนักพูดนักขายหรือนักกีฬาก็ตามแล้วผมเนี่ยก็ได้เห็น pattern บางอย่างครับที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยเขามักจะมีบางอย่างที่เหมือนกันครับและหากเราเข้าใจมันเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะสามารถนำมาปรับใช้ตามรูปแบบของชีวิตตัวเองได้ครับรวมถึงการเทรดด้วยครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นนักเทรดหรือไม่ใช่นักเทรดเนี่ยเราก็สามารถฟังคลิปนี้ไปด้วยกันจนจบได้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากคลิปนี้แน่นอนครับข้อที่1ครับยอมเหนื่อยครับแม้ในวันที่ไม่รู้ว่าเราก็จะได้อะไรกลับมาหรือเปล่าผมชอบตัวอย่างอันนี้ที่ผมไปเจอมามากเลยครับเขายกตัวอย่างว่าถ้าให้คุณครับวิดพื้น 1,000 ครั้งครับเพื่อแลกกับเงิน1ล้านบาทผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่หรือแทบทุกคนเนี่ยก็อาจจะยอมวิดพื้นนะครับเพราะว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ถ้ากลับกันผมบอกใหม่ว่าผมขอให้คุณเนี่ยวิดพื้น 1,000 ครั้งและถ้าคุณโชคดีเนี่ยคุณก็จะได้เงิน1ล้านบาทไปแต่ถ้าโชคร้ายเนี่ยคุณก็จะไม่ได้อะไรกลับไปเลยสักบาทเดียวผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเริ่มลังเลแล้วล่ะครับรวมถึงตัวผมด้วยเหมือนกันซึ่งรู้ไหมครับว่าชีวิตจริงเรามักจะเป็นแบบนี้ครับเพราะเราไม่รู้เลยครับว่าในอนาคตเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างครับทุกความพยายามที่เราลงแรงไปเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จทำให้เราสบายไปตลอดชีวิตเลยก็ได้หรือมันอาจจะล้มเหลวโดยที่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับไม่มีใครมองเห็นอนาคตแม้แต่คนเดียวครับรวมถึงเหล่าคนที่เขาประสบความสำเร็จด้วยแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ผมสังเกตได้จากคนที่ประสบความสำเร็จครับคือพวกเขาพร้อมจะลงทุนลงแรงและบางครั้งต่อให้ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับคนเหล่านี้ครับเขาก็จะขอยอมเหนื่อยลองใหม่อีกครั้งลองจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จนั่นแหละครับซึ่งผมก็มีคำถามที่ผมสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมครับพวกเขาถึงได้ยอมเหนื่อยทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่พอผมได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยผมก็ได้ค้นพบครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะทำในข้อที่2ต่อไปนี้ครับซึ่งข้อที่2ครับนั่นก็คือการศึกษาเรื่องนั้นในทุกแง่ทุกมุมครับจนเกิดความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ครับผมยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งเรื่องครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยแอบโปะยาสลบคุณครับและเอาไปขังไว้ในเขาวงกตสักหนึ่งที่เพื่อนๆคิดว่าเราจะใช้เวลากันกี่ชั่วโมงในการหาทางออกครับบางคนผมว่าไม่พ้น1วันเนี่ยเราก็อาจจะยอมแพ้แล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ครับว่าไอ้เขาวงกตที่ว่านี้เนี่ยมันมีทางออกจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าเราได้เห็นครับว่าเฮ้ยมันมีทางออกจริงๆมันมีคนที่เขาประสบความสำเร็จมันมีคนที่เขาทำได้แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะยอมเหนื่อยนานมากกว่านั้นครับซึ่งเส้นทางสู่ความสำเร็จมันก็มักจะเป็นแบบนี้เลยครับเหตุผลที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเขามักจะอดทนยอมเหนื่อยยอมทนกับความเจ็บปวดได้นานกว่าพวกเราเนี่ยเพราะว่าพวกเขาครับมีการศึกษาในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่แทบจะทุกแง่ทุกมุมจนเขามั่นใจแล้วครับว่ามันมีทางที่จะไปถึงปลายทางนั้นคนเราครับเหมือนกับเขาวงกตครับพอเรารู้ว่ามันมีทางออกแน่ๆเนี่ยมันจะอดทนได้นานกว่าตอนที่เราไม่รู้อะไรเลยครับส่วนข้อที่3เนี่ยเป็นข้อที่สำคัญมากๆเ